โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมตลอนทั่วไทยไปกับพี่มาร์ควันนี้ผมอยาก จะพามาชมวัดหมื่นล้านนะครับ อยากรวยมีเงินเป็นหมื่นล้านต้องมาไหว้พระที่วัดหมื่นล้าน วัดหมื่นล้าน วัดที่ตั้ง อยู่ใกล้เขตประตูเมือง ใกล้ประตูเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ระหว่างทางจากวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเยื้องกับวัดพันอ้น จากชื่อของวัดชวนให้อยากเข้าไปไหว้พระ ขอพรให้ได้ร่ำรวย มีเงินทองเป็นหมื่นล้านเลยนะครับ เป็นวัดเล็กๆนะครับ ใกล้ประตูท่าแพนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนคนเดินวันอาทิตย์ใกล้ประตูท่าแพเป็นวัดที่มีชื่อมงคลมากผู้คนจึงหลั่งไหลมาวัดนี้นะครับเผื่อจะได้ร่ำรวยเหมือนชื่อวัดนะครับ วัดนี้ก็จะผสมผสาน เป็นแบบพม่านะครับ มีหลังคาเป็นชั้นปกคลุมมาถึงบันไดทางขึ้นนะครับบันไดด้านหน้าพระประธานเป็นเชิงเทียนเป็นพญานาคพันกันหลายตัวนะครับ หลังพระวิหารจะเป็นหอไตรที่บางส่วนทาด้วยสีแดงตัดกับสีทองมองดูงดงามนะครับ ใกล้ๆกันก็จะเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนแบบพม่านะครับ เขาว่าเขาสร้างขึ้นใหม่นะครับ หลังเดิมได้ถูกไฟไหม้ไปนะครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยวอยู่ไม่ไกลนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่มาร์คด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ